สวัสดีครับทุกคนสวัสดีวันอาทิตย์นะครับของวันที่ 19 เดือนมีนานะครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่แถวๆสี่แยกวัดตึกนะครับ ทุกคนตรงหน้าผมตรงนี้นะครับ เป็นชุมชนเลื่อนฤทธิ์นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งแล้วก็แหล่งเช็คอินแห่งใหม่ของคนกรุงนะครับ ทุกคนซึ่งตรงนี้ก็ไม่ไกลจากถนนเยาวราชมากนะครับ ทุกคนจะให้มาดูครับเป็นชุมชนโบราณเก่าแก่นะครับ ให้มาดูความสวยงามของตึกตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมก่อสร้างนะครับ ของ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 นะคนนี้ครับให้ดูครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นชุมชนเก่าแก่นะครับ ซึ่งอยู่กันมา100กว่าปีแล้วครับณตอนนี้ก็คือเขาทำการก่อสร้างบูรณะซ่อมแซม แล้วก็ ทำการปรับปรุงขึ้นมาใหม่ครับ ทุกคนจะให้ดูบรรยากาศข้างในนะครับนี่ฮะ <coughs> พื้นที่ตรงนี้นะครับของชุมชนเลื่อนฤทธิ์ก็ประมาณมีประมาณเกือบเกือบ7ไร่กว่าๆนะครับ ทุกคนนี้ครับก็จะเป็นอาคารพาณิชย์นะครับ ตรงนี้ก็จะ เริ่มแล้วครับเริ่มมีผู้อาศัยหรือว่า เจ้าของกิจการนะครับ มาเปิดให้บริการแล้วครับนะครับ ตรงหน้าผมตรงนี้นะครับ ทุกคนนี้ก็จะเป็นถนนที่จะไปเยาวราช หรือว่าจะไปที่ปากคลองตลาดครับนะครับ จะให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ ทุกคนว่า แถวชุมชนเลื่อนฤทธิ์ตรงนี้ครับมีอะไรให้ดูบ้างครับนี่ฮะ การบูรณะซ่อมแซมตรงนี้นะครับทุกคนจะใช้โทนสีเดียวกันเลยครับเห็นไหมครับจะเป็นสีเหลืองไข่ไก่อ่อน แล้วก็เป็นสีเขียวนี่ครับซึ่ง ตรงนี้นะครับเหมาะมากที่จะมาถ่ายรูปหรือว่ามาเช็คอินนะครับถ่ายรูปตอนเย็นๆช่วงอากาศสัก4-5 โมงเย็นนี่ครับทุกคนนี่ฮะ คนสวยงามมากจริงครับ หลายคนอาจจะเคยนั่งรถผ่านนะครับ ตรงนี้แต่คงไม่รู้นะครับว่า ตรงชุมชนตรงนี้คือชุมชนอะไรนะครับ ทุกคนก็ขอบอกเลยครับว่าตรงเฉลยนะครับ ก็คือชุมชนเลื่อนฤทธิ์ครับ ซึ่งเลื่อนฤทธิ์นี่ก็มาจากชื่อของเจ้าของนะครับ เมื่อประมาณ100 กว่าปีที่แล้วครับในสมัยรัชกาลที่5นะครับ เป็นชื่อของเจ้าของก็คือคุณหญิงเลื่อนแล้วก็ คุณหลวงฤทธิ์นะครับนี่ครับก็เลยเอาชื่อ2ชื่อนะครับ มารวมกันนะครับ ก็ผิดถูกไงก็ขออภัยนะครับ แต่ว่าเท่าที่ทราบมาก็คือชื่อของ ชุมชนตรงนี้ก็คือชุมชนเลื่อนฤทธิ์ครับ ตรงนี้นะครับพื้นที่7 ไร่ตรงนี้ก็จะเป็นของทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะครับ ทุกคนนี่ครับ ตอนที่เขาก่อสร้างนะครับ ตอนที่เขากำลังบูรณะซ่อมแซมนะครับ เขามีการขุดค้นนะครับ ทุกคนขุดเจอพวก ของโบราณนะครับเป็นพวก เครื่องเซรามิก หรือว่าพวกถ้วยชามนะครับที่มาจากราชวงศ์ของทางจีนนะครับ เยอะมากเลยครับทุกคนแล้วก็ บางส่วนก็เอาไปเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ แล้วก็บางส่วนก็เอาไว้โชว์ให้กับคนที่มาที่นี่ไว้ดูกันครับทุกคนนี่ฮะ ชุมชนเลื่อนฤทธิ์นี้ครับทุกคนตัวนี้ก็คือเป็นชุมชนที่ก่อสร้างหรือว่าก่อตัวขึ้นมาในนามของบริษัทนะครับ ทุกคนก็เป็นคนที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ครับประมาณเกือบ 160 ครอบครัวครับก็ ตรงตัวนี้ก็จะเป็นชุมชนเก่าๆของคนที่อยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ ช่วยกันอนุรักษ์แล้วก็ปรับปรุงพื้นที่ตรงนี้ครับให้มีความ ทันสมัยมีความน่าสนใจมากขึ้นครับ นอกจากจะเป็นศูนย์การค้า แหล่งการค้าแล้วก็ยังจะเป็นแหล่ง ช้อปปิ้งแหล่งเช็คอินให้กับ คนรุ่นใหม่หรือว่านักท่องเที่ยวนะครับเข้ามาได้เที่ยวชมครับนี่ฮะ ก็คือตามหลักนโยบายของทาง บริษัทนะครับของบริษัทชุมชนเลื่อนฤทธิ์นะครับก็คือเขาต้องการให้ตรงนี้ครับให้ที่ตรงนี้ครับเป็น แหล่งศึกษาประวัติศาสตร์ เพราะว่าตรงนี้เป็นชุมชนคนจีนโบราณเก่าแก่ตรงนี้ครับทุกคนนี่ฮะ นอกจากเป็นชุมชนของคนจีนแล้วครับ ตรงใกล้ๆตรงนี้ก็จะเป็นชุมชนของชาวอินเดียด้วยครับ ก็ตรงนี้ติดกับสำเพ็งแล้วก็ติดกับ พาหุรัดครับทุกคน ก็นี่ครับสวยงามจริงๆเลยครับ ครับใครที่ยังมองหา แหล่งที่จะมาลงทุนหรือว่าลองทำธุรกิจนะครับทุกคนตรงนี้ครับ ก็จะมีนี่ครับห้องให้เช่าอยู่นะทุกคนนี่ครับนี่ครับห้องเช่าให้เช่าอยู่ครับ ก็จริงๆก็คือชุมชนเลื่อนฤทธิ์ตรงนี้นะครับ ทุกคนก็ เป็นทรัพย์สินของ พระมหากษัตริย์นะครับ ก็สัญญาเช่านะครับ ก็ประมาณอายุ 30 ปีครับ 30 ปีนี่ฮะ หลังจากนั้นก็ผมไม่แน่ใจนะครับว่าพอพ้น 30 ปีไปแล้วนะครับ ตรงนี้ครับเขาจะทำอะไรต่อไปครับ แต่คิดว่าตรงนี้นะครับเนี่ยในอนาคตนะครับ ผมว่าถ้าเกิดเปิดเต็มรูปแบบนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นแหล่งเที่ยวแหล่งเช็คอินแหล่งใหม่ครับที่สวยงามจริงๆทุกคนให้ดูฮะ น่าเดินมากครับน่าเดินแล้วก็ใครนะครับอยากมาถ่ายรูปนะครับ แนะนำเลยครับช่วงเย็นๆนี้ครับ เขาอนุญาตให้ใครเข้ามาถ่ายรูปได้นะครับ ให้มาเดินเล่นได้ครับนี่ฮะ แต่ยังเป็นแหล่งใหม่อยู่นะครับ ยังเป็น แหล่งใหม่อยู่ยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปครับเพราะว่าตรงนี้ก็เพิ่งเปิดครับเปิดได้ไม่นานครับหลังจากที่ช่วงโควิดผ่านไปนี่ครับ นี่ครับการบูรณะตกแต่งซ่อมแซมตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับทุกคนสวยงามมากเลย ชุมชนเลื่อนฤทธิ์ตรงนี้นะครับก็นอกจากจะเป็นแหล่งการค้าแหล่งพลาซ่าครับทุกคนมีคาเฟ่ตรงนี้ก็ยังเปิดให้ทำกิจกรรมมีงานการแสดงนะครับ exhibition ต่างๆครับพวกงานศิลปะต่างๆนี่ครับนี่ฮะ นี่ฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูครับว่าเขาเริ่มมีงานแสดงกันหรือยังครับ เห็นผมสอบถามน้องๆที่อยู่ทำงานที่คาเฟ่นะครับบอกว่าช่วงเวลาที่สวยๆก็เป็นช่วงเย็นครับเพราะว่าตรงนี้นะครับเขาจะเปิดไฟครับสวยงามมากเลยฮะ การเดินทางมาที่ ชุมชนเลื่อนฤทธิ์นะครับ ชุมชนเลื่อนฤทธิ์ก็อยู่ตรงสี่แยกวัดตึกนะทุกคนก็เลยเยาวราชมาครับตรงสี่แยกครับ ที่ฝั่ง ซ้ายมือที่จะไปท่าน้ำราชวงศ์หรือไปทางสำเพ็งครับก็อยู่ตรงนี้เลยครับแยกวัดตึกครับ ถ้าใครจะมาโดยรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับก็ให้มาลงที่สถานีวัดมังกรครับซึ่งเป็นสถานีของเยาวราชแล้วก็เดินมาหน่อยนึงครับน่าจะใช้เวลาประมาณ10 นาทีครับก็ถึงแล้วครับทุกคนนี่ฮะ ให้ดูครับ บางเจ้าบางร้านนี่ครับก็เล่นสีแล้วครับทุกคนเห็นไหมครับ นี่ครับ สวยจริงๆเลยครับนี่ครับทุกคน ใครชอบสไตล์โบราณเก่าๆแหล่งเก่าๆหรือว่า แนว ย้อนยุคนะครับทุกคนก็ ชุมชนตรงนี้ก็เหมาะมากครับที่จะมาเดินเที่ยวมาดูสถาปัตยกรรมสวยๆของบ้านเราตรงนี้ครับ นี่ครับทุกคนโซนนี้ครับก็มีนี่ครับมี ผู้ประกอบการนะครับเริ่มมาเปิดธุรกิจแล้วครับทุกคนก็จะเป็นพวกคาเฟ่เป็นพวกบาร์ต่างๆนะครับขายของที่ระลึกนี่ครับทุกคนนี่ให้ดูครับนี่ฮะ ใครสนใจนะทุกคนถ้ามีโอกาสก็เดินมาถ่ายรูปเดินมาเที่ยวชมได้นะครับทุกคนเนี่ยสวยจริงๆเลยฮะเนี่ย นี่ก็สวยครับทุกคนนี่ครับนี่ครับ เป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะครับแล้วก็เป็นของหวานขนมปังครับทุกคนนี่ครับนี่ฮะ ใครมาก็ลองมาอุดหนุนแนะนำแวะชิมได้นะครับทุกคนนี่ฮะ ช่วงร้อนๆกลางวันอาจจะร้อนนะครับแต่ว่าถ้าเป็นช่วงเย็นๆสัก5 โมงเย็นนี่ครับ น่าจะเป็นเวลาที่ดีที่สุดนะครับที่จะมาเที่ยวที่นี่ครับนี่ฮะ นี่ครับชุมชนเลื่อนฤทธิ์ครับนี่ครับก็เป็นคุณหญิงเลื่อนกับท่าน เป็นน่าจะเป็นท่านขุนนะครับชื่อฤทธิ์นะครับนี่ครับ เป็นชื่อ2ชื่อนะครับเอามารวมกันครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ของทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะทุกคนนะครับ การ ดูแลบริหารจัดการก็อยู่ในนามของบริษัทนะครับเป็นบริษัทของชุมชนเลื่อนฤทธิ์ครับซึ่งก็เป็นคนในพื้นที่ตรงนี้ครับรวมตัวขึ้นมาเพื่อทำการนะครับอนุรักษ์แล้วก็ทำการส่งเสริมการค้าตรงนี้ฟื้นฟูตรงนี้ให้เป็นที่รู้จักแล้วก็ เป็นการเผยแพร่ตรงนี้ให้กับทุกคนได้รู้ประวัติความเป็นมาครับว่า ชุมชนตรงนี้ครับเป็นมายังไงแล้วก็มีความสำคัญอย่างไรกับทางฝั่งของกรุงเทพมหานครบ้านเราครับนี่ฮะ นี่ครับเลื่อนฤทธิ์นี่ครับเยาวราชนะครับทุกคนนะครับก็เป็นโครงการอนุรักษ์และก็พัฒนาพื้นที่นี่ครับทุกคนนี่ครับอันนี้คือทางเข้าหลักนะครับทุกคนนี่ครับตรงนี้ก็จะมีป้ายนะครับบอกว่ามีร้านอาหารมีอะไรให้สามารถให้กับเลือกชมได้ครับทุกคนนี่ครับ คน ข้างๆของชุมชนเลื่อนฤทธิ์ตรงนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นทางเข้านะครับของตลาดสำเพ็งครับซึ่งทุกๆวันเสาร์อาทิตย์เขาจะมีของขายนะครับเยอะมากทุกคนนี่ครับเห็นไหมครับมีทั้งคนไทยทั้งต่างชาติครับมาเลือกซื้อของครับเพราะว่าตรงนี้ครับก็ส่วนมากก็จะเป็นราคาส่งหรือว่าเป็นของที่ค่อนข้างจะเป็นราคาที่ถูกครับนี่ฮะ อันนี้คือตึกของชุมชนเลื่อนฤทธิ์นะทุกคนนี่ครับนี่ฮะ อันนี้คือด้านหน้านะทุกคนด้านหน้านี่ครับก็จะมีร้านทั่วไปเริ่มเปิดแล้วทุกคนนะครับใครนะครับอยากจะมาลองชิมนะครับแวะมาเที่ยวตรงนี้ครับมีร้านอาหารเยอะมากมีร้านชาวดอยร้านขนมหวานร้านทุกอย่างเลยครับนี่ครับร้านไวท์ดากอนนี่ก็แนะนำนะครับทุกคนขนมอร่อยมากเลยครับนี่ฮะ โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ผมพามารีวิวพามาเที่ยวนะครับ แหล่งช้อปปิ้งแหล่ง เช็คอินแห่งใหม่นะครับ ตรงแถวแถวเยาวราชครับทุกคนนี่ครับก็ไม่ไกลนะครับ เดินมาทางแยกวัดตึกนะครับ จากเยาวราชมาก็ไม่เกิน10นาทีก็จะถึงแล้วครับ เป็นชุมชนเลื่อนฤทธิ์ครับทุกคนนะครับ เป็นแหล่งชุมชนเก่าแก่นะทุกคนตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 ที่ 5 ครับ แล้วก็มีการปรับปรุงพัฒนาขึ้นมาใหม่ครับ ก็เป็น สถานที่ที่ เขาอนุรักษ์ไว้ให้กับคนรุ่นหลังได้ดูครับว่าตรงนี้ครับเป็นชุมชนของคนจีนโบราณนะครับ คนจีนคนอินเดียสมัย เมื่อ100 กว่าปีครับที่มาอยู่ตรงนี้ครับทุกคนนี่ครับก็สวยงามแล้วก็น่าเดินมากครับมาดูประวัติศาสตร์มาถ่ายรูปกันได้ครับทุกคน โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็คงต้องจบเพียงแค่นี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นวันอาทิตย์วันหยุดนะครับก็ขอทุกคนนะครับมีความสุขกับการพักผ่อนแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ